วัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Kaiden_obake เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เชิญรับฟังได้เลยครับ และก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเรานะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพูดถึงตำนาน golem ว่ากันว่าพระชาวยิวในเมืองปราก เมืองหลวงของเชโกสโลวาเกีย เป็นคนสร้าง golem ขึ้น ในตอนนั้นชาวยิวที่อาศัยอยู่ในสลัมของปรากกำลังถูกข่มเหง golem จึงเกิดเป็นสัญลักษณ์ของการปกป้อง golem ถูกสร้างขึ้นจากดินเหนียว และจะมีชีวิตเมื่อพระเขียนคำว่าเชม บนกระดาษหนังแล้วใส่เข้าไปในปากของมัน นอกจากนั้นพระเขียนคำว่าอีเมตแปลว่าสัจธรรม บนหน้าผากของมัน golem มีร่างกายที่แข็งแรง และแข็งแกร่ง และคอยปกป้องชาวยิวตลอดมา อย่างไรก็ตามผู้คนในเมืองเริ่มเกรงกลัวสิ่งที่พวกเขาสร้างขึ้น พระจึงได้ทำการเขียนคำว่าอีเมตเปลี่ยนเป็นเม็ด ซึ่งหมายถึงความตาย ก็สำหรับวันนี้นะครับ ตำนาน golem ก็ได้จบลงไปแล้ว ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ อี พี หน้านะครับ ขอบคุณครับ